อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ อ่าเนี่ยครับ กล่องยกหัวฉีดครับ Speed Hunter นะครับ อ่าตัวนี้นะครับอ่าเป็นจูนคอมนะครับ ปรับได้ทั้งหมดนะครับ สิบหก ระดับครับ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อ่านี่ครับปิดสวิตช์ครับ อ่า เปิดสวิตช์ไฟจะติดนะครับ อ่าเนี่ยตัวนี้นะครับก็ติดตั้งได้ในรถนะครับ อ่าตระกูลเดนโซ่ทั้งหมดนะครับ ดีแม็ก ไททัน นาวาร่านะครับวีโก้ ธรรมดาวีโก้รางไฟฟ้านะครับ ยกเว้นตระกูลบอสครับ ก็เร็วๆนี้ครับ เดี๋ยวก็จะออกมาแล้วครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับอ่ารถที่มีตารางอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใส่ยกตัวนี้เพิ่มเติมได้เลยนะฮะ ลูกค้าก็สามารถปรับเลือกเองได้เลยนะครับ ทั้งหมดนะครับ มี สิบหก ระดับนะครับ ก็ตัวนี้ผมก็ติดตั้งในรถนะครับ ดีแม็ก ตัว สองพันห้าร้อย วี จี เอส ครับ Euro โฟร์ นะฮะ ก็มีตารางอยู่แล้วของผมนะครับ Silvertech วี สาม นะฮะ อันนี้ก็ลูกค้ามาติดตั้งเพิ่ม นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูประสิทธิภาพของมันว่าเป็นยังไงบ้าง